โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมไม่ได้ลงคลิปกันนานเลย ไม่ได้เจอกันนานเลยมา กลับมาเล่น Roblox ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรจริงๆ โอเค อันนี้เป็นรหัสใหม่นะฮะ รหัสเก่าโดนแฮ็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สาเหตุ อย่าหาสาเหตุเลยดีกว่านะ โอเค มาเริ่มเลย เกมแบบนี้เป็น map Gunfight Arena เซียนอยู่แบบนี้ สนุกชอบชอบชอบเมื่อก่อนเล่นอย่างตึงอะ รหัสเก่านี่บอกเลยว่าปืนเทพๆทั้งนั้นนะ ไม่รู้ยิงมั่วแล้วกัน มันทะลุตะข่ายได้ แบบนี้เล่นสนุกดี แบบระบบยิงมันมันดี ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรเลยมาเล่นเกมยิงปืนแล้วกัน เฮ้ย เอานึกว่ากดตัว C แล้วมันปล่อยให้ อุ้ย อุ้ย เกือบตาย โอเค เฮ้ย อะไร double barrel อ่ะ มันไปเกิดฝั่งนู้น มันไปเกิดฝั่งนู้น เอ้ย ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น มันเกิดที่ไหนกันนะ เนี่ย โอเค โอ้ย หลบ เอ้ย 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 กระสุนหมดเหรอ จะทำไงอ่ะ กระสุนหมด มีปืนพกไหม อ๋อ มีอยู่ได้อยู่ ปืนกลบวกกับปืนพกยิงกันแหละ กระสุนหมดทำไงอ่ะ กระสุนไม่มีทำไงอ่ะ กด reset ได้ไหม ไอ้กระสุนหมด จะเติมกระสุนจากไหนอ่ะ งง ไม่เฮ้ย กระสุนหมดทำไงก่อน กระสุน ยิงตายให้หน่อยได้ไหม เราฆ่าเราก็ไม่ได้กระสุนนะ ไม่ปืนหมด ปืนหมดจริงนะเนี่ย อ๋อ มันเก็บได้นี่ไง เออ กระสุนมาแล้ว เอ้า มิเลีย โอ้ยโอ้ยเลือดเหลือ 33 ได้อยู่ เฮ้ย ถือหมัดทำไมเนี่ย เฮ้ย ระเบิดจากไหน ระเบิด โยนไปไหนเมื่อกี้ เฮ้ย ข้างบน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวกัน เฮ้ย กระสุนหมด กระสุนหมด ไม่มีคนมาช่วยเลย หนีกัน หนีกัน ไม่ไหว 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 อุ้ย เกือบตาย ไม่ไหว ไม่ไหว เลือดหมด เลือดหมด พักก่อน พักก่อน อุ้ย เกือบตาย นี่เล่นมันยังไม่ตายเลย เคลียร์ยัง เอ้ย ไปเกิดฝั่งนู้นกัน มันไปเกิดฝั่งนู้นกัน ไหน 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 เพื่อนกิ่ง อุ้ย เฮ้ย ไม่ตาย เคลียร์ เพื่อน โอ้ย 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 ฝนตก ฟ้าผ่าอีก ถ้ามีเสียงฝนตก ทุกคนตอนนี้ฝนตกนะ เสียงอาจจะเข้านิดนึง กระสุนหมดเลยอะ มีดมี มีดก็ได้ มีดก็ได้ ต้องการกระสุนด่วนเลยตอนนี้ โอ้ ข้างนอกฝนตกฟ้าผ่าอีก โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดยังไม่อยากยอม สู้สู้สู้จนตัวตายสู้จนตัวตายมามา โอ้ยเอามีดมีดมีดเลยอะ โอ้โห ปลดล็อกปืนไปเยอะจัดอะ กี่คิวอะ15 คิวมาผมจะขึ้น top 1ให้ได้ โอเค มาเติงอยู่เกมนี้ตึงอยู่ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยมันไปไหนกันหมดทำไมยิงไม่โดนสักคนเลย เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อเพื่อนมันช่วยกันยิงอยู่ ส่วนอยากได้ปืนที่กระสุนเยอะๆอะ โอ้ยตาย มันกลับไปตรงที่ซื้อปืนไงลืม อ้าวจบแล้วเหรอ ยัง ซื้อปืนใหม่ดีกว่า อยากได้ปืนกระสุนเยอะๆ AK47 เหรอเอาก็ได้ ซื้อมา โอเคแล้วก็สุ่มฟรี สุ่มมายังไม่เคยได้อันสองอันนี้เลย ได้ไหม โอ้โหเงินเฮ้ย <gasps> 250,000เหรอ อย่าค้างอย่าค้างดิ <gasps> ว้าวได้โอเคอยู่โอเคอยู่250,000เยี่ยมเยี่ยมถือว่าเยี่ยม มา AK47 มาปืนใหม่มาแล้วเพื่อนออกไปเลยอย่ากลัวสู้รบเลย โอ้อย่างดีเฮ้ยดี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 ปืนดี นี่กับออกรบของจริงเลย เคลียร์ เฮ้ย กระสุนหมดผมไม่ต้องรีเองเหรอไม่รี auto เหรอ มีไหม เฮ้ยกระสุนหมดถอย เฮ้ยมันเข้ามาในโล่เราเหรอ เพื่อนเพื่อนหลังเพื่อนโอ้โห ไม่เอาไม่เอาเล่นเล่นยาวๆเลยมา level up ละ เฮ้ยขึ้น top 4แล้วเฮ้ยขึ้น top 4แล้วมา เกมนี้ตึงเกมนี้ตึงซ้ายขวาซ้ายอุ้ย อุ้ยโอ้โหไม่น่าวิ่งเข้าไปเลย วิ่งเข้าไปเพื่อนตายพอดีเฮ้ยเฮ้ยโอเคเก็บ2เคลียร์ นี่มาช่วยแล้วเพื่อน launcher ยังไม่ใช้แล้วกัน ดองไว้ดองปืนระเบิดไว้ มาใช้เลยก็ได้มา ไอ้ปืนนั่นแหละนัดหนึ่งบอกเลยไปหมดอ่ะนี่นี่นี่ ต้องแบบยิงตรงที่คนมันเยอะๆถึงแบบจะทีเดียวแบบได้คิวเยอะๆอ่ะ ตรงไหนคนเยอะบ้าง เฮ้ยกระสุนหมด โอ้ย โอเค รี ไม่มีคน โอ้ยอยากขึ้น top 1อ่ะอีก2 นาทีทันอยู่ โอ้อะ ไอ้ปืนนั้นรัวนะไอ้ปืนเมื่อกี้ที่มันใช้ยิง เอามาเอามา ไอ้ฟอร์สไอ้เนี่ยไอ้เรียกว่าอะไรนะ ไอ้โล่กำบังวางต้องวางตรงคนเยอะๆมันถึงจะแบบเอ้ากดเอ้ากดผิดจะไปกดวางโล่กดถือปืนยิงตัวเองทั้งนั้น เอาใหม่เอาใหม่ไปไปไปลุยลุยเพื่อนลุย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  เอ้าอ๋อ วิข้างในยังเดือดอ่ะ โอ้ยจะขึ้น top 1ไม่น่าทันอ่ะ ไม่ทันแน่เลย ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยเพื่อนยืนทำอะไรอ่ะเฮ้ย ถอยรีกระสุนก่อนดิเพื่อน โอ้ย top 3ก็ยังดีเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบหลบหลังเสากัน วุ่นวายจัด โอ้ย launcher โอ้ย launcher launcher เอ้าโดนตัวเองอีกแล้ว เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ ปืนใหม่เหรอ แล้วผมไปมีอันนี้เมื่อไหร่เนี่ยอ๋อมันรับฟรีอยู่แล้ว อันนี้เหรอ ซื้อ Robux เยอะโห400มา โห50 นัดซะด้วยมาโหเพิ่งได้มาตอนจะจบเกมแล้ว เกมหน้าบอกเลยขึ้น top 1แน่นอนผมเข้ามาช้าไง เย่เอ้า ทำไมอ่ะ โอ้ ผมคิว37เป็นคิว39ไม่เป็นไรเกมหน้าบอกเลยขึ้น top แน่นอน เอาด่านอะไรดีเอาด่านซ้ายแล้วกันเล่นง่าย มา เกิดออกได้เลยไหม มา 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 stamina ไม่จำกัดก็ลุย เฮ้ย โหในบ้านยังเดือดอ่ะ หุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หลบก่อน เฮ้ยกระสุน โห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 5 คิว ไม่ได้กระสุนกระสุน อยากได้ M249 ตอนเนี้ยถ้าได้นี่คือแบบอยู่อีกแคมป์ได้ยาวๆอะ กระสุนรีช้ามากอะ กระสุนรีไม่ทันใจเลย ไม่ยอมให้ออกไปไหนหรอกโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  สี่กดเลขสี่เร็ว มา ออกมาดิออกมาดิ เพื่อนช่วยเพื่อนนั่นน่ะด้านหน้านั่นน่ะ กระสุนหมดเกลี้ยงแล้วตอนนี้ เฮ้ยกระสุนอย่าเพิ่ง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  ไม่แปลกเลยที่กระสุนทำไมหมดเร็วยิงมั่วจัดแต่ตอนเนี้ย โอ้ไม่ทัน เมื่อกี้ไม่ให้เก็บอะไร capture เก็บธงทำไมอะ คืออะไร ไม่รู้ครับไม่ในภารกิจเฮ้ยมันมีคนเฮ้ยคิวเท่ากันละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอขึ้น top หนึ่งขอขึ้น top หนึ่ง โอ้โหยังเดือดเรียบร้อยโดนละ โอ้ย โอ้ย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 เดือดเกินเดือดเกิน โอ้โหโหโดนลุม มา ไม่นะ top หนึ่ง ฮะ อ๋อ โอ้ย ยิงมาจากในบ้านตกใจหมดเมื่อกี้มองตรงข้างบนอยู่ เฮ้ย นี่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 เก็บหมดนัดเดียว นี่นี่นี่ โดนตัวเองว่าละ เอาใหม่ไม่เป็นไรอย่างน้อยแล้วก็ห่างจาก top 2แล้ว ห่างกัน10 kill เองเหรอ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องทำยอด kill เยอะๆแล้วมา โอ้ใครมายิง launcher โอ้ยเฮ้ย เท่าไหร่อ่ะ อ๋อ top 2คือฝั่งตรงข้ามเราเหรอ เพื่อนช่วยยิงหน่อย ขอเก็บกระสุนเพื่อนขอเก็บกระสุน โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เพื่อนรอ มันไปเกิดฝั่งนู้นปะ เฮ้ยมันเกิดฝั่งนู้นมันเกิดฝั่งนู้นเรายึดฐานนี้ โดนไปดิคิวนั่นน่ะ ไม่โดนไม่โดน เกือบหลบทันละ ไม่เป็นไร คืออะไร ไม่รู้เล่นต่อ ต้องขึ้น top หนึ่งก็ต้องอยู่ top หนึ่งให้ได้มา จริงจังจริงจังนะเกมนี้ ไม่โดน อุ้ยโอ้โหเพื่อนปิวเลย อันนี้คืออะไรเอาธงไปทำอะไรเอาธงไปทำอะไรได้ธงมาแล้วเอาธงไปทำอะไรก่อน คือถือให้นานเหรอหรือว่าอะไร ไม่เข้าใจ คือถือธงแล้วมันช่วยอะไรอ่ะ ช่วยคูณ2คิวหรือว่าอะไร ไม่รู้แหละรักษาธงให้นานที่สุดแล้วกัน เพื่อนช่วยยิงหน่อยกระสุนขอเก็บขอเก็บ อ๋อมันตันอยู่ที่250หรอ โอ้ยไม่ไหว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 เบื่อ เอาใหม่ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเก็บหมด3เฮ้ยไม่มีใครเก็บธง นี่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 โอ้ยหลบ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 โอ้ย เกือบตายเกือบตาย ถอยกันขอเลือกก่อน ขอฮิวเลือดก่อน เฮ้ยเอ้ย ศูนย์ อุ้ยไม่ โดนลุมยิง5คน นี่แหละเรามี launcher ไปปุ้มเดียวจบเลย มาปุ้มเดียวมา โอ้ยมีคนเล่น launcher อยู่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า นี่ นี่ นี่นี่นี่ นี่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 เป็นไงเป็นไงใครได้ธงอ่ะคนนั้นถือธงอยู่เค อย่าอย่าอย่าไอตัวเหลืองนั่นไงว่าแล้ว ฮะ อ้าวตัวเหลืองคือ NPC เหรอ เมื่อผู้เล่นอ้าว สรุปมันคือ NPC เหรอ อ้าว เมื่อผู้เล่นเฮ้ย เนี่ยปล่อยเมาส์แป๊บนึงมันยิงอย่างเร็ว โอ้ แป๊บแป๊บเวล9แล้ว เอ้ยกระสุนหมด ยิงเพลินลืมดูกระสุนจนได้ ค่า NPC ได้คิวโอเคโอเค เดี๋ยวทำไมมาเกิดในฐานมันเนี่ย เฮ้ย top หนึ่งได้อยู่ขอ100 kill 100 kill จะได้นิวเคลียร์บุ้มเดียวเลยตุ้มเดียว เฮ้ย อันนี้ NPC เล่นไปเนี่ยอ๋อไม่ใช่อ๋อฮะเดี๋ยวงง ตัวเราจะมี NPC เหรอหรือว่าอะไรเออช่างมาแล้วกันเล่นตอนนี้ค่ะ เริ่มงง เฮ้ย เออ ใครไหม เฮ้ย กระสุนกระสุนกระสุน หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าไม่ไหวไม่ไหว ตังเท่าไหร่เนี่ย 290,000 เองเหรอ ปืนแพงที่สุดมันต้องรอปลดล็อกตามเวลอะ เล่นยาวๆเลยแล้วกัน โอ้โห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  วุ่นวายจัด เฮ้ย โอ้ยเฮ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 ้ยจะตายจะตาย เดี๋ยวกระสุนเหลือแค่20เองเหรอ ทำไงดี launcher ต้อง5อันก็ตุ้มเอ้ากดฮะ กดไปแล้วทำไมไม่ติด ขอตุ้มเดียวขอตุ้มเดียวขอตุ้มเดียวไปไปเร็ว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  อย่าเพิ่งยิงโปร ขอตุ้มเดียวขอเหอะขอเหอะอย่าเพิ่ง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 รีบกัน นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบดิ ใจเย็นใจเย็นพี่น้องใจเย็น ขอตุ้มเดียว อ้าวมันไม่ตาย มี300,000ละ ตั้งผิด พอ100 คิว4 นาทีได้อยู่ launcher ขอตุ้มเดียวอีกแล้ว <laughs> ขอตุ้มเดียวหลายตุ้มจัด เร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว ถ้าเรากดไอ้นั่นหายไหมนะ โอ้หายด้วยเสียฟรีเลย ไม่ได้คิวอีก ไม่เป็นไรนะ 2-1 คุ้ม พีชีพเพื่อ2คิวคุ้มแหละ ชึบ โอ้โหถ้าเก็บได้หมดนี่คือบอกเลยแคมป์ได้ยาวๆอ่ะ เฮ้ยอีกนิดนึงนิวเคลียร์อีกแค่นิดเดียว อีก9คิวอีก9คิว แต่ NPC เกมนี้เล่นตึงอยู่นะ NPC เกมนี้ยังเก่งเฮ้ย ไม่โดน ขอรอจังหวะคนเกิดเยอะๆเดี๋ยวตุ้มเดียวเลย ก็ใช้ไปเลย ไหนดูซิจะได้สักกี่คิวกันแน่นะ100คิวมา ตุ้ม โอ้โห3คิวเองเหรอ โอ้อย่างน้อยเลยนิวเคลียร์ต้องลูกหนึ่ง มันน่าจะหลบในบ้านกันแน่เลย แล้วเพื่อนเราถือธงไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ โอ้วุ่นวายแต่ละตรงนี้ โอ้ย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 เลือดเดือด โอ้เรด้ามี10อันอ่ะ40วิโอเค เกมสุดท้ายละ เพื่อนถือธงให้เยอะๆเพื่อนถือธงให้ได้เยอะโอ้ยอู้ ตูมหนึ่งไหมล่ะตูมหนึ่งตูมหนึ่งแล้วทำไมเพื่อนเรากระเด็นนะ ตูมให้หมดตูมให้หมด เย่จบยังยังไม่จบอ่ะ อุ้ยเกือบ โอ้ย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 กระสุนกระสุนเร็วๆกระสุนกระสุนเร็ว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  โอ้ย รีดิ เย้ ที่หนึ่ง โอ้ยเกมแรกมา โอเคตอบสุ่มแล้วก็ปิดคลิป ดูดิจะได้อะไร เนี่ยผมเกิดไป12รอบเองเหรอ เลือกอันดับนี้ก็ได้ โอเคมาสุ่มดูดิได้อะไรปึ๊บ เฮ้ย500,000มันล็อก50,000จบ โอเคก็คลิปนี้เล่นแค่นี้แหละเล่นลงคลิปโอเคก็กดไลค์กดซับกดแชร์ด้วยโอเคเจอกันคลิปต่อไปไปบ๊ายบาย